สวิตเซอร์แลนด์นะครับ
สวิ ตสวิต
ครับผมก็ happy ครับ happy ดี ถึงแม้ว่าหิมะจะไม่ได้ตกตามที่เราหวังไว้ แต่ว่า
อ๋อ
การที่มีน้องมาด้วย มันก็เป็นอะไรที่เติมเต็มทริปได้สมบูรณ์แบบครับ
นี่ แต่ว่าตอนแรกตั้งใจว่าอยากจะไปเจอหิมะกันใช่ไหม
คือจริง ๆ แล้วผม plan ไปสกีกับเพื่อนครับ แล้วก็น้องพอดีว่าน้อง
อืม
ตอนแรกน้องเหมือนจะมีงานที่อาจจะบินมาไม่ได้อะไรเงี้ยครับเขากลับไปที่บ้านอยู่แล้วทีนี้น้องก็เลยตัดสินใจที่จะมา
อืม อ่า อืม
ตามมาอีกทีหนึ่ง
อ่าก็แสดงว่าน้องย่าบินตามมาที่หลังใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่
เออ กี่วันคะพี่แบร์ทริปนี้
ผมไปประมาณเกือบ ประมาณ10วัน แต่ว่าย่ามาประมาณสัก3-4
เออ
วันมาเนี้ยครับแล้วก็กลับ
โอ้
3-4 วันนี้เป็นไงครับบรรยากาศ
ก็ดีครับดีครับ ก็จริงๆก็ถือว่า มีความสุขกันครับ ทั้งได้ไปเที่ยวที่ใหม่ด้วยกันด้วยนะฮะผมก็มีโอกาสได้ไปรับที่สนามบินอะไรเงี้ยคุณแม่ก็ เป็นห่วงน้องเดินทางแบบ
เออ
ต่างประเทศอะไรเงี้ยเออเราก็ดูแลให้อะไรก็ไม่มีปัญหา
เออ อันนี้คือน้องน้องบินเดี่ยวไปเลย
คือน้องอยู่ที่บ้านอยู่ที่นอร์เวย์อยู่ที่ออสโลอยู่แล้วไงครับ
อ๋อ
แล้วก็เลย
อ๋อ
ว่างสะดวกพอดีน้องก็เลยมาแวะมาหาแป๊บหนึ่ง
ได้เจอ3-4 วันเองน้อยไปไหมฮะพี่แบร์
ไม่ครับกลับมาก็เดี๋ยวได้เจอกันอยู่ดีครับ ใช่ครับ
เออ
ตอนกลับไม่กลับมาพร้อมกันหรือว่าน้องบินกลับไปนอร์เวย์
น้องกลับไปก่อนครับใช่ครับ
อ๋อ
พูดถึงของขวัญแทนใจนิดนึงค่ะที่น้องแบบใส่เรา
สร้อยเหรอครับ
ใช
ใช่ก็ให้เป็นของขวัญน้องไปครับผม
่
ปีใหม่อะฮะพี่แบร์คะ
ครับ
เนื่องในโอกาสอะไรนะ
น่า
เนื่องในโอกาสจัดไมค์ก่อนแล้วกันเนาะ
<laughs> น่า
อ่า
ช่วยพี่แม่จัดไมค์ก่อนเนาะ
โอเค
เป็นเป็นก็
โอเค
คือผมมันเป็นคนชอบเครื่องประดับอยู่แล้ว
อ่าได้ได้
แล้วผมก็เลยแบบ รู้สึกว่าแบบอยาก create งาน craft อะไรเงี้ยให้เขาได้ใส่ประมาณนั้นน่ะผมก็เลยแบบลองไป หาไปทำดูขอบคุณครับ แล้วผมก็เลยเอาเป็นของขวัญให้กับเขาประมาณนั้น
เออ เป็น made by order ใช่ไหมพี่แบร์
ใช่ครับผมก็ไปหาเสาะหาอะไรอย่างนี้เองอะไรเงี้ย
detail ยังไงฮะอธิบายหน่อยไหมฮะแบบซูมแล้วมันไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ยค่ะ
เราดีไซน์เองหรือยังไง
มันก็จะเป็นรูปแบบรูปไอศครีม รูปก้อนเมฆรูปหัวใจ
เออ
รูปม้าอะไรที่แบบ มันมีเหมือนกับมันเป็นเรื่องที่เขาชอบด้วยเป็นเรื่องที่ เรารู้เขาชอบแล้วก็เป็นเรื่องที่ระหว่างเราชอบด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยครับ
อ่า
อืม
ก็เอามาใส่มิกซ์รวมกัน
ก็จะอยู่ในนั้น ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือมีชิ้นเดียวในโลกเลยอันนี้
ถ้าให้ผมเดานะผมว่าชิ้นเดียวในโลก
นี่ น้องน้อง reaction ยังไงพอแบบ
เออน้องว้าวขนาด
เซอร์ไพรส์ให้ของ
ก็เขาก็ดีใจครับเขาก็ดีใจที่แบบ ที่เราให้ทำให้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ครับก็จะประมาณนั้น
แล้วน้องน้องน้องย่าเขามีของ gift ปีใหม่อะไรให้เราไหมคะ
ก็มีครับมีครับมี
ได้เป็นอะไรคะพี่แบร์คะ
ไม่บอกดีกว่าครับอันนี้
อุ้ย
เดี๋ยวให้เดี๋ยวคง
อ๋อแสดงว่าน้องไม่ให้บอก
อ๋อเปล่าผมอยากแบบเก็บไว้อะไรเงี้ยใช่
อ่าอ่ะล่าสุดเห็นมีเป็นคลิปรูปออกมาที่แบบซ้อนวินมอไซค์
ครับผม
เออไปไหนฮะ
มันรีบขนาดไหนอะไร
รีบไปไหนฮะ
ผมไปชกมวยครับพอดี late นิดนึงครับก็เลย
<laughs> เออ
นั่งพี่วินไปอะไรเงี้ย
เออ
ใช่แล้วก็เขาไม่มีหมวกกันน็อกก็เลยใส่ก็เลยไม่ได้ใส่
เออเออ
เป็น moment ที่แบบเขาเห็นเราแล้วแบบแชร์พอดีอะไร
อืม
คือคนที่ถ่ายรูปครับคือคนที่เดินข้ามถนนครับ
อ่า
แล้วเขาก็ณเดชน์ณเดชน์
เขาจำอะไรได้
เออ
หันมาหน่อยดิ
เออเรียกเราด้วย
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
<laughs> เออแล้วผมก็เลยหันไปถ่ายรูปอะไรเงี้ย
เออหลายคนก็เลยแซวพี่แบร์ว่าเป็นเหมือนแบบขวัญใจแบบสาธารณะขนส่งสาธารณะ
ได้แล้วนะ
BTS เอยวินเอย
เอาพี่เอาจริงๆอยู่กรุงเทพบางทีใช้วินมอเตอร์ไซค์ก็สะดวกสุดด้วย
เออ
ราคาก็ดีนะ
เออ
ครับผม
แต่
ไม่
ประมาณนั้น
จริงๆเรา
ต้องรถติดด้วยเนาะ
ไม่รถติดครับ
แต่เราใช้บ่อยไหมณเดชน์จริงๆแล้วการ
ซอกแซกตลอดใช้บ่อยมากพี่ใช้บ่อยมากรถไฟฟ้าผมก็ใช้บ่อยมาก
จริงเหรอ
MRT ผมก็ใช้บ่อยมาก
แต่หลายคนอาจจะเป็นห่วงยิ่งมันแต่ถ้าเป็นวินมอเตอร์ไซค์หลายคนอาจจะเป็นห่วงเรื่องการความปลอดภัยอะไรอย่าง
อืม
ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจผมว่ามัน
เงี้ย
อืม
ก็อยู่ที่ผมว่าถ้าเรา เขาก็คงต้องระวังเราด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ข่าวเรื่องอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์มันก็sensitive
อืมอืมอืม
เนาะทั้งตัวของพี่วินเองหรือว่าไม่ว่าจะผ่านเป็นแอปพลิเคชันวินมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยผมว่าทุกคนก็คงจะต้องระวังลูกค้าอะไรมากขึ้นเป็นปกติอยู่แล้วก็ไม่ต้องห่วงอะไร
อืม
ณเดชน์ใช้บ่อยแค่ไหนอะ
มาก ทุกวันครับทุกวัน
เคยโดนโกงเขาวินมอไซค์ป่ะเคย
ฮะ
เคยโดนชาร์จ
โดนโกงไหมฮะ
โดนโกงไหม
ไม่เคยมีแต่ให้ทิปเพิ่ม
นี่อุ้ยป๋า
ใช่ใช่
เออเออเออบริการดีก็ให้ติปไป
ให้ทิปเพิ่ม ใช่เขาได้เท่าไหร่เอง10 บาท20 บาทต่อรอบเอง
อ๋อบวกไปเลย
อ๋อ
เราให้ไป บางคนเขาก็จำไม่ค่อยได้ครับจนกว่าแบบคนข้างๆมองเราเยอะๆหรือว่ามีคนทักคนอะไรเงี้ยครับเขาก็จะ
อ่า
เออ
เอ้าผมไม่รู้เลยเนี่ยว่าเป็นพี่อะไรเงี้ยฮะเขาก็จะแบบ
เออแต่พี่แบร์ก็ชินแล้วเนอะเพราะเวลาเราไปคนก็จำได้อยู่ดีอ่ะ
ชินครับชินครับชินแล้ว ปกติ
อาถาม moment ที่แบบช่วยหมากเซอร์ไพรส์วันเกิดคิมในกองหน่อย
โอเค
อ๋อจริงๆ
มันอีลุงตุงนางอะไร
สำหรับเซอร์ไพรส์ birthday คิมเนี่ยที่กองจริงๆมันเป็นความคิดของพี่อ้อมครับพอดีว่าพี่หมากเนี่ยอยากจะมา เซอร์ไพรส์ birthday อยู่ที่กองกับครอบครัวของคิมอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยพี่อ้อมก็เลยบอกว่ามาธรรมดาฉันไม่มาพี่อ้อมก็เลยบอกว่าถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเซตฉากให้ในละครเลยซึ่งจริงๆเราต้องถ่ายฉากนั้นอยู่แล้ว
เออ
ค่ะ
อ๋อ
ก็มีแค่ cut หนึ่งที่เอาตัวผู้ร้ายเนี่ยที่ต้องใส่อีโม่งอะไรเงี้ยให้พี่หมากมาใส่อีกชุดหนึ่ง
อืม
แล้วก็ทำทีว่าผมไม่ต้องเข้าไปช่วยผู้ร้ายอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็แบบกระชากหน้ากากตัวร้ายออกมาเป็นพี่หมาก
เออ
คิมก็ช็อก
ตกใจเลย
happy ใช่ครับ
โดนคิมวีนไหมฮะแบบทำไมช่วยวางแผนรวมหัวกัน
คือตอนแรกคิมอ่ะเหวี่ยงเบาๆเพราะเหนื่อยแล้วเพราะวันนั้นถ่ายประมาณ4
เออเออเออ
ทุ่มแล้ว
เออ
แต่พอพี่หมากมาคิมบอกว่าอ้าวถ่ายต่อเลย
นี
หายเหนื่อยเลย
่ กำลังใจมา
คิมบอก
energy
เลย
happy คิม
มา
happy เลย
อ่ะโอ
แต่เห็น
เออ
เค
จังหวะกระชากมันเหมือนกระชากไม่ค่อยออกเลย
ผมก็กลัวว่าผมไปจิกหัวพี่หมากหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ยฮะแต่ก็โอเคไม่เจ็บ
เออ ก็เล่นสมจริงอยู่เนาะวันนั้น
นะไม่เบาๆเบาๆ
อ๋อเบาๆเบาๆ